ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งที่แท้จริงอาจจะไม่ได้พูดถึงวัตถุเข้าของเงินทอง ชื่อเสียง แต่มันพูดถึงว่าเรามีโอกาสได้เลือกในสิ่งที่เราอยากจะเลือก มีโอกาสได้กินในสิ่งที่เราอยากจะกิน มีโอกาสได้ไปในที่ที่เราอยากจะไป มีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกับคนที่เรารัก ทำในสิ่งที่เรารัก โดยปราศจากความวิตกกังวลแล้วก็สงสัย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะ ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งไม่ได้พูดถึงวัตถุภายนอก แต่มันพูดถึงความรู้สึกภายในใจเรา เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนเลือกได้ เรามีความสุข เราเห็นคุณค่าทุกอย่างที่มีอยู่ คุณค่าของเวลา คุณค่าของสุขภาพ คุณค่าของความสัมพันธ์ที่ดี แล้วเราก็เริ่มดูแลตัวเองให้ดี ซาบซึ้งใจกับสิ่งที่มี มองไปที่อนาคต ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันให้ดียิ่ง แม่หมอมีความเชื่อว่าทุกคนมีสภาวะอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง พรั่งพร้อมอยู่ในนี้เสมอ เพียงแค่ว่าเราจะเจอมันวันไหน